เลิกยาสูบเซาสูบยาได้ด้วยม่านพระอินทร์
อีสานนอ บ้านของเฮา
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เอาสมุนไพรพื้นบ้านฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นี่เบิ่งเอาโลด อยู่ข้างโอ่งมันมังกรนี่ <laughs> ว้ายอันนี้ดีอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเลิกสูบยา หรือว่าบ่อยากสูบยาต่อไป ตัวนี้ได้ผล แน่นอนเลยครับ เพียงแต่เฮ็ดตามขั้นตอนที่อีสานบ่เจ้าสิ บอกสิเว้าสิก้าวต่อไปนี่เนาะพี่น้องเนาะเลิกยาสูบเลิกบุหรี่ ทันที ต้นดอกหญ้าขาว หรือว่าต้นม่านพระอินทร์ แต่ละพื้นที่สีเอิ้นบ่คือกันเด้อพี่น้องก็เบิ่งเอาลักษณะต้นลักษณะใบเนาะ สรรพคุณก็สิหลายอย่างเด้อพี่น้องแต่ว่าเน้นเลยว่าเลิกยาสูบเซาสูบยาได้ด้วยม่านพระอินทร์หรือว่าดอกหญ้าขาวนี่แหละเนาะ เมื่อกี้เขาเบิ่งต้นเป็นต้นสดมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ต้นแห้งมัน ที่เอามา ถอนเอามาตากแห้งตากแดดแห้งไว้เนาะตากแดด ตากให้แห้งนี่ อันนี้ของเพิ่นเด้อของผู้เฒ่าเพิ่น อยู่บ้านนี่แหละเพิ่นเอา เฮ็ดไว้แล้วก็เพิ่นก็บอกให้เอามาเปิดเผยมาเผยแพร่แน่มาแชร์ให้พี่น้องรู้แน่ว่าสรรพคุณมันเป็นจังซี่จังซี่เดี๋ยวฟังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นเก็บมาไว้รักษาตัวเพิ่นเนาะพี่น้องของผู้เฒ่าอยู่บ้านเนี่ยนะ เพิ่นเป็นโรคหัวใจเพิ่นก็สิเอาอันนี้ต้ม การต้มก็คือเอา1 กำมือ ต้มน้ำเดือด5 นาที เนาะแล้วก็มากินเช้าแลง หลังอาหารก็ได้ก่อนอาหารก็ได้บ่เป็นหยัง เนาะ อันนี้ของเพิ่นสูตรเพิ่นเพิ่นเอามารักษาเพิ่นเป็นโรคหัวใจนะเพิ่นก็ยัง แข็งแรงอยู่ซุมื้อนี้ตอนนี้ยังแข็งแรงนะพี่น้องนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการเลิก บุหรี่เนาะ นี่ เลิกบุหรี่ก็ เฮาทรงเป็นชานะพี่น้องเอามาต้มน้ำร้อนแล้วก็เอานี่จาก หยิบหนึ่ง หยิบหนึ่ง แล้วก็เทศเป็นซานะ กินได้ตลอด กินได้ ตอนใดก็ได้นะพี่น้องถ้าสิต้องการเลิกยาสูบเนาะ การเลิกบุหรี่นี่ก็คือทางโรงพยาบาลอย่างต่างๆเพิ่นก็รับรองแล้วเด้อพี่น้องว่าอันนี้เป็นพืชสมุนไพรที่ซอยลดการสูบยาลดการ ความต้องการที่จะสูบยาหรือว่าลดสารนิโคตินลงนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยังมันจังซอยยับยั้งการบ่อยากให้สูบยาได้ว่าติพี่น้อง เพราะว่า ยาไอ้ดอกหญ้าขาวนี่เนาะมันสิมีสาร ไนเตรต ที่มีฤทธิ์เฮ็ดให้ประสาทรับรู้ รับรสบริเวณปลายลิ้นนี่ช้า หรือว่าฝาดนะพี่น้องก็สิบ่อยากสูบยาเฮ็ดให้บ่อยากสูบยานะเว้าง่ายๆเนาะสารไนเตรตในโต ยาม่านพระอินทร์นี่หรือว่า อีหยังก็แล้วแต่ ภูมิภาค แล้วแต่พื้นที่สิเอิ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นความรู้สมุนไพร แบบบ้านเฮาหาง่ายเกิดน้ำข้างทางเลยแหละไอ้ดอกเนี่ย ง่ายๆเลย ข้างหน้าบ้านหน้าข้างโอ่งเนี่ยก็มี <laughs> ผู้ใดอยากเลิกยาสูบ หรือว่าอยากให้ลูกให้หลานเลิกยาสูบก็เอานี่ไปซงจิบเป็นชาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ บอกต่อๆกันไป เลิกยาสูบต้อง ดอกหญ้าขาวนี่แหละครับ หรือว่าม่านพระอินทร์ สรรพคุณด้านสมุนไพรต่างๆน้ำพื้นบ้านเฮานะพี่น้องมีหลายมีเยอะเพียงแต่ พี่น้องหรือว่าคนเฮาสิรู้จักเอามาใส่เอามาเฮ็ดบ่เท่านั้นแหละ คลิปอีสานบ่เจ้าก็สิพยายามสรรหาสมุนไพรพื้นบ้านมาฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ